Golazo de Lautaro Martínez. ¡Qué Lautaro Martínez! ¡Gol, gol, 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 gol!
อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมเช่นเคยนะครับ kaling วันนี้อยู่รายการรีวิวตามใจกูอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามารีวิวกองหน้าที่ชื่อว่า Lautaro Martínez Blitz Curler ร่างใหม่ล่าสัตว์ครับ โดยเจ้าตัวจะมากับ 2 สกิลพิเศษอย่างสกิลอย่าง Blitz Curler แล้วก็ Phenomenal Finishing นะแนวทางการอัพผมจะอัพแบบนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับ 8 0 4 11 11 4 นะครับ boost ที่แนะนำใส่ถ้าไม่ได้เน้นบิดจ๋าๆก็ใส่ striker แบบปกติแบบกองหน้าทั่วไปเลย แต่ถ้าเราใครเป็นคนสายเน้นบิดอ่ะ ผมว่าตามจริงก็ควรใส่เป็นฟรีคิกหรือว่าอัพอีกแบบหนึ่งนะ อันนี้ก็จะเน้นแบบ ไม่ได้อัพเป็นสายบิดจ๋าๆเน้นให้มันแบบมีความเร็วเพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับทางด้าน Lautaro Martínez นะ โดยเจ้าตัวจะเป็นกองหน้าใน playstyle goal poacher นะตำแหน่งที่เล่นได้คือ CF แล้วก็ SS นะครับ ส่วนสูงอยู่ที่ 174 อายุ 28 แล้วนะครับ เล่นกับสโมสรอินเตอร์นะครับ เล่นกับทีมชาติอาร์เจนตินานะครับ ยิงได้ทั้งสองเท้าเลยนะ ทั้งเท้าซ้ายแล้วก็เท้าขวาเลยนะ Blitz Curler ของเจ้าตัวนะครับ overall ก่อน boost นะครับ 97 นะครับ boost แล้ว 104 ครับ มีค่าพลัง Attacking Awareness นะครับ 96 ball control 82 Dribbling 80 การไปกับบอล 81 นะ อันนี้ผมไม่ได้อัพคล่องมานะ จบสกอร์ 94 ครับ Heading 77 นะครับ ลูกตั้งเตะ 72 ครับ ลูกโค้ง 85 Stamina 90 เอ้ยไม่ใช่ <laughs> Speed 92 ครับ speed ต้น 97 นะ Kicking Power 93 Jump 83 ครับ ความเป็นแกร่ง 85 นะครับ balance 90 stamina 90 นะครับใช้ 2 เท้าได้ very high นะครับผมนะ สกิลที่ได้มามี double touch ครับ cut inside and turn ครับ heading ครับ long range curler ครับ blitz curler ครับ long range shooting ครับ first time shot จบไอ phenomenal finishing ครับ สกิลกัปตันแล้วก็ fighting spirit นะ สกิลที่ควรใส่นะก็จะเป็นพวกสกิลจบสกอร์ท่ายากนะครับ one touch pass two passing นะครับผม sole control อะไรพวกนี้เสริมเข้าไปให้ได้นะครับ แล้วก็อาจจะใส่เป็นแย่งโหม่งด้วยนะอีกหนึ่งสกิลนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับทางด้าน Lautaro Martínez ครับตำแหน่งที่ผมเอาไปเล่นในการรีวิวก็จะไปเล่น 2 ฝั่งเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นซ้ายขวานะครับ สลับลงกับทางด้านมาโกฟานมาเทนคือสลับฝั่งกันไปมานะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูฟอร์มทางด้าน Lautaro Martínez กันก่อนเลยครับว่า Lautaro Martínez ร่างนี้จะโชว์ฟอร์มได้ดีขนาดไหน จะตึงขนาดไหน จะโหดขนาดไหน จะโกงจะ bug ขนาดไหน ไปชมกันเลยครับผ มมาเริ่มการรีวิว Lautaro Martínez ครับรับบอลมาดูดื้อมาแล้วก็ซัดสกอร์หลอดม่วงคมๆมาครับโอ้โห ซัดแบบนี้จังหวะแบบนี้นะครับพื้นที่ประมาณนี้ใครรับได้ก็แปลกครับแล้วมาถึงช็อตนี้ก็ได้ Blitz Curler เลยครับนี่โอ้โหซวบเลยครับ บิดได้ทั้งสองเท้าเลยนะไม่ว่าจะเป็นเท้าซ้ายหรือเท้าขวานะครับสำหรับทางด้าน Lautaro Martínez ล่างนี้นะครับนี่ดูรับบอลมาจากทางด้านมิเชลพาตินี่แล้วก็ม้วน1ที2ทีแล้วก็บิสไปเสา2เรียบร้อยครับโกงสูงยังไปไม่ถึงช็อตเมื่อกี้ มาอีกแล้วครับ Lautaro เบียดกับฟานไดฟานไดเอาไม่ลงเอาไม่ลงดึงไม่ลงชนไม่ล้มโอ้โห โอ้โห ตัวมึงเล็กมามึงเบียดสุดเอาจัดจังวะเพื่อนเฮ้ย แต่บางช็อตมันก็โดนล้มนะทุกคนมันไม่ได้ใช่ว่าจะเบียดได้แบบนี้เสมอไปนะเหลี่ยมมันต้องดีพอสมควรนะเป็นบางช็อตเนี่ยแต่ดื้อได้อีกแล้วแล้วก็ซัดครับ ของชิงทุกคน ตรงนี้ครับไปเลยเอาหาพื้นที่โคตรดีครับโล่งจงโปร่งโล่งจงโปร่งมาแล้วก็หา เนี่ยอันนี้เป็นจังหวะที่ผมงงที่สุดแล้วคือเป็นจังหวะที่ควรเข้าครับโกแบบผู้ไอ้โค้ชถึงกับกุมขมับอ่ะมึงทำได้ยังไงครับ double แล้วก็ซัดนี่โอ้โห ช็อตเมื่อกี้แม่ง ลูกนี้แม่งไม่ควรเข้าเท่าเหมือนลูกเมื่อกี้เลยลูกเมื่อกี้คือมึงหลุดเดี่ยว <laughs> นะครับแต่ภาพรวมคืออยู่ในเกณฑ์ดีแล้วกันนะครับไม่ได้แย่นะครับ ม้วนมาแล้วก็บิดได้ครับนี่สวยๆนะแบบนี้นะเนี่ยนะครับใครเปิดได้ลองคอมเมนต์มาหน่อยครับว่าชื่นชอบมากเท่าไหร่นะครับสำหรับทางด้าน Lautaro Martínez ล่างนี้นะส่วนตัวภาพรวมคืออยู่ในเกณฑ์ดีเลยนะหาพื้นที่ดีจบสกอร์ก็ใช้คำว่าคมนะแต่มันก็มีบางช็อตที่แปลกๆตาอยู่นะครับเช่นช็อตที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับนี่ Blitz Curler อีกแล้วนะ คมๆให้เห็นนะครับ มาโกฟานมาเทนครับ ขู่จ่ายมา double แล้วก็ใส่สกอร์ครับ โคตรแจ่มครับเดี๋ยวเราไปตัดเกรดดีกว่าว่าผมจะให้เกรดประมาณเท่าไหร่ครับผม เป็นยังไงบ้างครับกับทางด้าน Lautaro Martínez ส่วนตัวผมว่าก็โอเคนะหลายๆช็อตก็ทำได้ดีแต่บางช็อตก็ทำให้เหวอเหมือนกันนะเช่นช็อตหลุดเดี่ยวที่เห็นในไฮไลท์นะครับโล่งๆแม่งยิงออกให้เห็นกับตานะครับข้อเสียของเจ้าตัวนะเป็นกองหน้ารูปร่างเล็กลูกกลางอากาศไม่ดีแล้วก็ไม่ได้คล่องมากนะถ้าอัพเป็นสายเนี้ยถ้าใครอยากจะแบบอัพอีกแบบคือต้องไปลดพวกความเร็วการหาพื้นที่ลงแล้วก็มาตรงเพิ่มความคล่องให้เจ้าตัวหน่อยนะเพราะว่าค่าพลังพวก ball control dribbling อาจจะไม่ได้สูงมากนะปกติตัวกองหน้าตัวเล็กอะความคล่องตัวอะไรอย่างเงี้ยจะเยอะนะครับแต่อันเนี้ยจะไม่ได้เยอะมากนะครับก็ภาพรวมผมว่าก็เล่นได้แล้วกันอาจจะเป็นแบบตัวติดๆมาเอาไว้ใช้งานนะครับข้อเสียอีกอย่างก็คือมันเป็นกองหน้า Showtime มันมีโอกาสหัวตกนะครับก็ข้อเสียอีกหนึ่งอย่างแล้วกันภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ดีครับใช้งานได้เลยนะครับไม่ได้แย่มีจังหวะบิดสวยๆให้เห็นเป็นบางจังหวะแต่อาจจะไม่ได้บิดโกงหรือว่าคมมากเวอร์นะครับภาพรวมผมตัดเกรดให้อยู่ที่ประมาณ 8.5 เต็ม9ทับ9เต็ม10อะประมาณนี้ทับ9เต็ม10ประมาณแบบได้ทั้ง 8.5 และ 9 อะไรประมาณนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิว Lautaro Martínez เพื่อนๆที่ลองเล่นแล้วหรือว่าใช้งานแล้วมีความรู้สึกยังไงคอมเมนต์มาหน่อยครับอยากให้รีวิวตัวไหนอยากให้พูดถึงนักเตะตัวอะไรก็คอมเมนต์กันมาแล้วกันนะครับใคร อยากจะแบบให้รีวิวตัวไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์มานะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดใจฝากกดแชร์กันด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมขอบคุณครับฝากกดติดตามกันด้วยนะ